สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเจมส์นะครับ หรือว่าพี่หมีขายฟอร์ดนะครับ วันนี้นะครับเจมส์จะพาทุกท่านนะครับ นี่ครับมาพบกับเจ้า Next Gen นะครับ Ranger นะครับ ตัว XL+ นะครับ ตัวนี้เนี่ยครับเป็นกระบะแคปนะครับ ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นกระบะทำเงินนะครับ ของลูกค้า Ford ของเรานะครับ รถคันนี้อะครับผมได้เครื่องนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเทอร์โบเดี่ยวนะครับ สองจุดศูนย์ มานะครับ ตัวนี้เนี่ยได้เครื่องเดียวกันนะครับ กับ เอ็กซ์ แอล ที Sport หรือว่า Wildtrak นะครับ ตัวเกียร์ หก สปีดเลยนะครับผม แล้วก็เป็นเกียร์ หก สปีด เกียร์ธรรมดานะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเกียร์ธรรมดาสมัยใหม่เนี่ยขับง่ายมากนะครับ แล้วก็พิเศษนะครับ คันนี้เนี่ยใช้เงินหลักหมื่นในการออกรถนะครับ ได้รถแบบนี้เลยนะ จะบอกไว้ก่อน รถสวยๆแบบนี้เนี่ยดูนะฮะหน้าตาแบบนี้ใช้เงินแค่หลักหมื่นในการออกรถ เออ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันครับ ว่าคันนี้เขาตกแต่งอะไรมาบ้าง แล้วมีอะไรบ้างที่น่าสนใจ ไปดูครับ ตัวนี้นะครับ เราเห็นว่าน้องเนี่ยหล่อมาก อ่า ถามว่าน้องไปทำอะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับ ว่าน้องเนี่ยไปทำอะไรมาบ้างนะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับ ด้านหน้านะ ง่ายๆเลยนะครับ อย่างแรก กระจังครับ อืม กระจังหน้า FORD ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นกระจังที่เราเปลี่ยนเนาะ เออ เปลี่ยนแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ แต่งไอ้ตรง FORD ตรงนี้เนี่ยลูกค้าสามารถเลือก detail ได้นะครับว่าอยากให้เป็นตัวอักษรสีเอ้ยอยากให้เป็นตัวอักษรสีอะไร กรอบนอกข้างในเป็นสีอะไร ลูกค้าเลือกได้ดีไซน์ได้นะครับ ให้ตรงกับความต้องการของเรานะครับผม ตรงนี้ก็ข้างหน้าก็จะมีช่องอาอากาศนะครับ ช่องรังผึ้งอะไรพวกนี้ใหญ่นะครับ ที่จะทำให้การระบายนะครับ อากาศดีนะครับนะเออก็สวยเนาะพอใส่งี้แล้วสวยเลยนะครับ ส่วนข้างหน้านะครับที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นของเดิมนะ ไม่ได้ยก part ไม่ได้อะไรตรงนี้เปลี่ยนแค่กระจังนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับผมไฮไลท์ครับ นี่ เป็นไงครับไฟใหม่ไอตัว gen เก่าเนี่ยเรามีไฟมัสแตงละนะฮะตัว gen ใหม่เราก็มีไฟ C-clamp แบบใหม่นะครับเนี่ยฮะเราจะเห็นว่าตรงนี้จะเป็นไฟ C-clamp แบบว่าแบบใหม่นะ เวลาเราเปิดขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะมีไล่นะไล่ไล่ไฟนะ แล้วก็ตรงนี้พิเศษครับ มีอ่าตรงไฟไฟเลี้ยวตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะอยู่ตรงนี้เออมันจะอยู่ตรงนี้เนาะส่วนไฟโปรเจคเตอร์ข้างในครับ แววไหมแวววาวไหมครับนะแวววาวเป็นสีฟ้านะเออตัวนี้เป็นสีฟ้าอมน้ำเงินนะ เฮ้ยผมว่ามันสวยนะเผลอๆเนี่ยสวยกว่าแบบของเดิมเยอะอะ เออถ้าไม่ใช่ตัวไฟแมทริกเนี่ยผมว่าไฟตัวเนี้ย สวยสวยกว่านะเออใส่แล้วสวยกว่านะครับ นะก็เรียกว่าใส่มาแล้วเนี่ยทำให้ดูดูน้องดูหล่อขึ้นนะครับแล้วก็ดูมีลูกเล่นนะ แล้วก็ข้างบนครับฝากระโปรง ฝากระโปรงเนี่ยเรายังมากับสกู๊ปทรงฟิตนะครับผมนะเหมือนเดิมนะ ไอตัวแรดก็สามารถเปลี่ยนเป็นกระทิงได้นะครับ หรือเปลี่ยนเป็นมาได้ เลือกสีได้ฝากระโปรงเนี่ยลูกค้าอยากได้เป็นสีอะไร ตัดกับสีอะไรหรือจะเอาตัดกับสีตัวรถแบบนี้ ก็ได้นะครับ ตัวแรกตัวม้าจะเปลี่ยนเป็นสีดำ สีแดงอะไรก็ได้นะครับตรงนี้ลงดีเทลได้นะครับเราคุยกันได้นะ อืม แล้วก็นะครับ ข้างหน้านะไอ้ตรงเนี้ย ไฟตัดหมอกของมันไม่มีนะตัวเอ่อ XL Plus อะครับแต่สามารถ ใส่เพิ่มได้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างครับ เรามาดูฝั่งนี้ดีกว่าครับ ครับ ด้านข้างครับด้านข้างของ XL Plus คันนี้นะ ตกแต่งมาด้วยคิ้วล้อหกนิ้วนะครับแบบหมุดนี่เป็นไง เห็นแล้วก็ยังจำกันได้นะฟอร์ดตัวเก่าเราก็ใส่กันแบบนี้นะคิ้วล้อแบบนี้ แบบหมุดแบบนี้นะครับดูดุดันนะดูเท่นะ แล้วก็ มาพร้อมนะครับ ยางนะครับเป็นยางขอบสิบหกนะตัวนี้นะครับ ก็เป็นขอบสิบหกเขาเรียกว่าลายเนี้ยเรียกว่าลายดอกไม้นะครับนะมาพร้อมกับยาง Monster เอ ที สาม นะครับ ตัวนี้ก็ ให้การขับขี่ที่ดี นะครับไซส์ยางนะครับจะมาในตัวของ สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับ ต้องเรียนว่านะครับ ไอ้ตัว XL Plus กับ เอ็กซ์ แอล ที เนี่ยมันสามารถที่จะใส่ขอบ สิบหก ได้นะครับ แต่ตั้งแต่ Wildtrak ขึ้นไปเนี่ยไม่สามารถใส่ขอบ สิบหก แบบนี้ได้นะครับนะมันติดปั๊มอ่ามันติดเบรกนะครับนะ ก็ถ้าเป็น เอ็กซ์ แอล ที ลงมาสามารถใส่ขอบ สิบหก ได้แล้วพอใส่ขอบ สิบหก มาพร้อมกับชุดแต่งแบบนี้เนี่ย มันสวยนะผมมองว่ามันสวยเออดูเข้ากันดีนะครับนะ แล้วก็ข้างหน้าเราก็ยังเป็นปีกนกเหมือนเดิมนะครับนะข้างบนนะครับนะเออ ก็ยังใหญ่นะครับนะ โอเค ครับต่อมาครับ นะตรงแก้มตรงนี้เขาก็เปลี่ยนนะครับนี่เห็นไหมฮะมีสัญลักษณ์คำว่าโทโบนะครับเพราะเครื่องเขามีโทโบแล้วเนาะ ก็สวยแล้วนะตัวนี้เราไม่ต้องไปครอบเพิ่มแล้วนะอืมสวย แล้วก็ XL Plus มีไฟนะครับมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะ อันนี้มีเพิ่มขึ้นมานะครับเพราะว่าเป็นตัวก่อนเนี่ยจะไม่มีนะครับผม สวยครับ นะครับมือครับมือจับ มือจับตรงนี้เนี่ยเขาทำมาให้เป็นสีดำเลยนะครับนะตรงนี้ไม่ได้ครอบนะเออเนี่ยเป็นดำดำด้านอย่างนี้มาเลยนะครับ เนาะส่วนราวหลังคาอันนี้ติดนะครับ ของเดิมไม่มีนะอันนี้เราติดมานะครับ ใช้สวยใช้แบบสวยงามอย่างเดียวนะครับ อย่าไปโยกหรืออะไรนะครับถ้าลูกค้าเนี่ยครับ ไม่ได้ขับรถเร็ว เป็นคนที่ไม่ได้ใช้ความเร็วสูง ไม่รำคาญเสียงลมนะครับผมก็แนะนำว่าถ้าติดคิ้วกันสาดก็โอเคก็ช่วยได้นะครับ ในเรื่องของอฝนตกอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นคนที่ขับรถเร็วนะครับก็ ไม่แนะนำให้ติดเพราะเดี๋ยวจะรำคาญเสียงลมแต่ถ้าไม่รำคาญ ก็ไม่เป็นไรนะ สามารถใส่ได้นะครับสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ด้านข้างเนี่ยต้องบอกว่าเรามีลายให้เลือกเยอะนะครับมากกว่าร้อยแบบหรือว่าลูกค้าเนี่ย มีลายที่ชอบนะครับ อยากเอ่อเอาลายนู้นลายนี้ ส่งมาได้เลยนะครับเนี่ยฮะเราดูได้นะครับเนี่ยสติกเกอร์เราเห็นไหมเอ่ย นี่ครับดูได้นะครับมีมากมายหลายแบบนะครับสติกเกอร์ อ่าไม่จำเป็นนะครับเนี่ยอย่างที่เจมบอกครับ สกู๊ปฟิตเนี่ย เนี่ยคันนี้เขาก็เป็นแรดแดงเห็นไหมฮะเออ เราเลือกได้ครับดีไซน์ได้ว่าชอบไม่ชอบแบบไหนนะครับ โอเคครับเรามาต่อกันนะครับ นะ คันนี้เนี่ย ใส่นะครับเจ้าตัว roll bar เหล็กนะครับของ Outlander มานะครับ เราจะสังเกตว่า เป็นไงฮะเจมดูแล้วเนี่ย ที่ Ford เขาทำช่องมาให้อะครับ ดีมากเลยนะเราไม่ต้องเจาะ body ตัวนี้ใส่แล้วก็ตามล็อกที่เขาทำช่องมาเลยนะครับ ก็ ถือว่าทำมาดีเนาะแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับแข็งแรงนะ เออตัวนี้ก็ใส่แล้วก็ทำให้รถดูดุดันขึ้นนะครับ อ่ะ ข้างหลังครับก็เป็นคิวล้อเหมือนเดิม ส่วนไอ้ตรงฝาน้ำมันเนี่ยก็อยู่ที่ลูกค้านะครับว่า จะเอาเป็นแบบเนี้ยหรือว่าจะใส่ครอบฝาน้ำมันด้วยนะครับถ้าหากว่ามันไม่มีสติกเกอร์ ใส่ครอบฝาน้ำมันก็โอเค แต่ถ้ามันมีสติกเกอร์แล้วก็ไม่ต้องก็สวยแล้วเนาะ นะครับโช้คนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นโช้คนะครับออกด้านข้างนะครับนอกคัสซีนะครับโช้คอยู่นอกคัสซีเหมือนกันนะครับผมนะ อืมก็ทำให้การทรงตัวนะครับการขับขี่นะครับ ดีขึ้นหนึบขึ้นนะครับแน่นอนเนาะ พอโช้คมันอยู่ด้านข้างครับก็อย่างที่เจมเคยแจ้งไปนะครับผมว่า โช้คมันอยู่ด้านข้างปุ๊บเนี่ยเรามาดูด้านท้ายครับ เห็นไหมเอ่ย ตรง ซุ้มล้อครับ เห็นไหม มันเหลือนิดเดียวเอง แสดงว่า พอมันเหลือนิดเดียวเนี่ย ช่องวางของเราจะกว้างขึ้นในกระบะ พาเลทสามารถใส่ได้ ของสามารถยัดได้มากขึ้นนะครับเพราะว่ามันเหลือแค่นิดเดียวเองนะครับมันใช้งานได้เต็มที่นะครับแล้วก็กระบะแล้วก็สูงนะครับลึกด้วยนะครับ อืม ข้างหลังเนี่ยกระบะจริงๆตัวนี้ไม่ใช่ฝาท้ายผ่อนแรงนะ มันก็ไม่ได้หนักนะครับ สบายๆนะสำหรับเจมนะ เออ ข้างท้ายเราก็มีการติดสติกเกอร์เรียบร้อยนะครับนะขอบกระบะตรงนี้เขาก็ทำให้เรียบร้อย ไฟท้ายเนี่ย ก็มีการใส่ครอบไฟท้ายมาให้เรียบร้อยนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นอ่าตอนนี้ยังเป็นหลอดอยู่นะครับนะ แต่ถ้า ลูกค้าต้องการเปลี่ยนเป็นไฟท้าย แอล อี ดี ก็มีนะครับ ก็สวยงามขึ้นไปอีกแบบหนึ่งนะ ตรงนี้ก็จะมีอีกมิติหนึ่ง ก็เดี๋ยวถ้าเจมมีรูปเดี๋ยวเจมแปะไว้ให้นะครับผม ส่วนข้างหลังครับ กันชนเหล็กนะครับเดลต้านะสี่คูณสี่ ตัวนี้เนี่ยก็ติดจริงใช้งานได้จริง ป้องกันได้จริงนะครับ แล้วก็รูปทรงเขาเนี่ยมาโอบรัดนะ กับตัวท้ายรถเราพอดีเลยเห็นไหม มุมนี้ก็โอบเห็นไหม เออ นี่ครับนี่คือรอบๆตัวรถ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ภายในกันบ้างว่ามีอะไรบ้างสำหรับเจ้าตัวนี้ไปไปกันเลย ภายในนะครับ นี่เราก็จะเห็นเลยนะครับ นะครับ ภายในนะเราที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นเจ้าภายในของตัวเดิมๆนะครับ ตัว S XL Plus นะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ย เบาะไม่ใช่เบาะหนังนะครับ แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผม อืม ตัวนี้นะครับ ไม่มี wireless charger นะ ไม่มีที่รองแก้วนะครับนะ แล้วก็มีเก๊ะมีอะไรให้นะครับ แล้วก็เจมชอบตรงนี้นิดนึงครับ เฮ้ย ตรงเนี้ย มันสวยเนาะมันตัดกับคอนโซลน่ะ เออ เผลอๆเนี่ยสวยกว่าบางรุ่นด้วยนะครับ ก็ เรียกว่า ทำมาดีนะทำมาดี อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเต็มๆครับข้างในอ่ะ อ่ะ โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่ด้านในนะครับ ของเจ้า XL Plus แล้วนะครับ เราจะเห็นว่าเขายังให้หน้าจอนะครับ ขนาด สิบ นิ้วมานะ ซึ่ง ใช้งานออปชันเนี่ย แทบไม่แตกต่างกันเลยนะครับ กับตัวท็อปเนาะ ก็เรียกได้ว่า หุยหกแสนเก้า คุ้มมากนะครับนะ แล้วก็พวงมาลัย ยังเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับนะ ก็ฟัง multifunction ตรงนี้ก็จะใช้ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของหน้าปัดนะครับ นี่หน้าปัดเราก็มีนะเห็นไหม อ่าเดี๋ยวดูดิที่ปัดมีไหม อ่าฝั่งคนนั่งครับ นี่คุณภรรยาก็ยังสามารถมองกระจกแต่งหน้าได้เหมือนเดิมนะครับผม เรายังมีให้นะ อ่าอันนี้ก็ยังมี ที่ใส่ให้นะ อ่าไฟโอเค สว่างนะโอ้โหนี่ ก็เรียกว่าครบครันเนาะ ตรงคันเกียร์ครับ ก็ชัดเจนนะคันเกียร์ก็ชัดเจน ตรงนี้นะครับจะเป็นที่วางเหรียญวางของวางโทรศัพท์ละกัน แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี อยู่ตรงนี้นะครับ ที่วางเหรียญเนาะอยู่ตรงนี้นะ ที่วางแก้วมีสองจุด อ่าตรงกลางครับก็นี่นะครับเนาะที่เก็บของก็จะมีช่องเสียบนะครับ อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งช่องนะครับผมนะ ก็เรียกว่ากว้างขวางใช้งานได้เต็มที่นะ ตรงนี้ผมก็มองว่า เป็นรถที่เราใช้ทำเงิน รถที่เอ่อเป็นรถที่เราใช้ทำเงินเป็นรถที่ เราใช้เขาทำงานอ่ะเนาะเออได้คุ้มค่าไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้า ไม่ว่าจะเป็นคนที่ขนของหนักๆหรืออะไรรถก็สวยนะครับนะสวยเท่แถมยังใช้งานได้เต็มที่เต็มประสิทธิภาพซึ่ง ผมก็มองว่ามันมันคุ้มค่านะเออถุงลมก็จะมีสองจุดนะครับเนาะ ก็ ความปลอดภัยก็โอเคนะครับมีมานะครับเออแล้วก็ในส่วนของกระจกนะครับ กระจกเนี่ยเราสามารถปรับได้นะอ่าเห็นไหมกระจกเราปรับไฟฟ้านะครับตัวนี้กระจกเราปรับไฟฟ้าแล้วนะแล้วก็ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อ Ford Pass ได้เหมือนกันนะครับนะตัวนี้นะครับก็เรียกว่าระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็จัดเต็มนะก็ถึงแม้ว่าจะเป็นตัว XL Plus ก็มีให้เราใช้งานได้อย่างเพียบพร้อมเนาะมี Ford Pass มีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราเจอกันที่หน้ารถครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Next Gen นะครับ XL Plus คันนี้นะครับกระบะทำเงินนะครับกระบะทำงาน รอดูดีสไตล์ Ford นะครับ เรียกว่าสามารถเป็นเจ้าของนะครับเจ้า XL Plus นะครับ ราคานะครับเนาะแค่กำเงินหมื่น คุณก็ได้เป็นเจ้าของรถสวยๆหล่อๆแบบนี้แล้วนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับ อยากได้รถแบบนี้อยากมีรถหล่อๆแบบนี้เอาไปใช้ทำงานทำเงินนะครับนะ ก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับหาเจมได้เลยที่ ศูนย์ หก ห้า สี่ สี่ สอง หก สอง หก หนึ่ง นะครับ กำเงินแค่หลักหมื่น สามารถได้รถกระบะหล่อๆไปหนึ่งคันนะครับผมนะสำหรับลูกค้านะครับท่านใด ที่อยากสอบถามนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดของตัวรถหรือว่าคอมเมนต์ติชมนะครับ ด้านล่างนะครับเม้นได้เลยเนาะเจมยินดีให้ทุกคนนะครับเม้นได้นะครับสอบถามได้คุยกันนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอนะครับกันในคลิปถัดๆไปนะครับผมเนาะโอเคครับเดี๋ยววันนี้เจมนะครับขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ